สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโบวี่ก็จะมาแนะนำนะคะ เอกสารที่ต้องใช้นะคะ การซื้อรถออนไลน์ปลอดภัยง่ายกว่าที่คิดนะคะสำหรับรายนี้นะคะ เอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้านหรือว่าสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะสำหรับอาอาชีพพนักงานนะคะ ก็คือสามารถส่งได้ทุกไฟแนนซ์เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะมี ขายของออนไลน์ค่ะ ขายของออนไลน์ก็จะมีหน้าเพจนะคะ แล้วก็บิลสดเงินสดต่างๆ หรือว่าสั่งของซื้อของนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ แล้วก็ บิลต่างๆ มีแบบไปรษณีย์อะไรพวกนี้นะคะ ก็เอามาแนบได้เนาะอ่าแล้วก็สต็อกของนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีอาชีพ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็จะมีใบจดทะเบียนการค้าค่ะ ถ้ามีก็แนบมาเลยเนาะ แล้วก็เอกสารต่างๆ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน หรือว่ารับราชการนะคะ รับราชการก็จะมีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ตอนนี้ก็สามารถยื่นได้แล้วนะคะ แค่มีหนังสือรับรองเงินเดือนใบเดียว ในส่วนของอาชีพอิสระนะคะ ก็จะมี ใบทวีห้าสิบนะคะ หนังสือแสดงรายได้ต่อปีนะคะ ว่าปีนึงเนี่ยเรามีรายได้เท่าไหร่นะคะ เราก็เอารวบรวมตรงนั้นนะคะ มารวบรวมว่าปีนึงเนี่ยได้รายได้มาจาก ตรงนั้นกี่ใบนะคะ แล้วก็มารวมเงินเดือนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอา อาชีพอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะขับวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ขับวินมอเตอร์ไซค์ก็จะมีป้ายนะคะ ป้าย ใบขับขี่สาธารณะ ป้ายข้างหลังนะคะ ว่ามีเลขวินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ต่อมานะคะต่างชาติก็สามารถซื้อรถได้นะคะ ก็จะเป็น ใช้เป็นพาสปอร์ตแล้วก็ work permit นะคะ ดาวขั้นต่ำก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขอคนไทยค้ำหนึ่งคนนะคะ อ่าแล้วก็ซื้อรถออนไลน์เนี่ยสามารถซื้อได้ทุกจังหวัดเลยทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงเลย ทางที่ปรึกษาการขายก็จะเขียนใบจองนะคะ ส่งให้ลูกค้าแล้วก็นัดไฟแนนซ์น่ะไปเซ็นยังจังหวัดต่างๆ แล้วก็รอผล ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ในกรุงเทพก็ประมาณ สามถึงห้า วันเนาะ ถ้าต่างจังหวัดก็ประมาณ เจ็ด วันถึง สิบสี่ วัน หรือว่าถ้าเร็วกว่านั้นเนี่ย เราก็จะแจ้งลูกค้าไปนะคะ ซื้อรถออนไลน์ปลอดภัยง่ายกว่าที่คิดนะคะ สามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทได้เลย แล้วก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟ เซลล์อะค่ะ ไปส่งรถหรือว่าลูกค้าจะขึ้นมารับก็ได้ก็นัดกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้โบวี่ขอฝากคลิปนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเอาไปลง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ แนะนำอื่นๆกันอีกบ่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปนะ อย่าลืมไปติดตามที่ Channel YouTube สายทิพย์ศรีมหาโพธิ์ด้วยนะคะ ในนั้นจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ซูซูกิมากมายเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ